ก้าวเข้ามาในห้องนี้ รู้สึกดีเหมือนฝัน ห้องน้ำเราสะอาดทุกวันดูแลด้วยหัวใจ ทำความสะอาดขัดเช็ดถูใส่ใจทุกมุมมอง ดอกไม้สวยวางไว้กลิ่นหอมสดชื่นตลอดวัน ห้องน้ำของเราสะอาดสดใส ทั้งสบายใจและก็ปลอดภัย ถังขยะอัตโนมัติ ไม่ต้องเอามือไปสัมผัส ลดเชื้อโรคได้สบายมั่นใจได้ทุกวัน ห้องน้ำสำนักงานที่ดิน จังหวัดอุบลราชธานี มีห้องน้ำคนพิการและกริ่งขอความช่วยเหลือทันที มีตารางทำความสะอาดตรวจเช็คกันทุกวัน มีถังน้ำสำรอง พร้อมใช้งานตลอดเวลา ศาลาสวนริมน้ำให้นั่งพักรออย่างสบาย มีเจลล้างมือและกระดาษทิชชู่ให้ครบทุกมุม ห้องน้ำของเราสะอาดสดใส ทั้งสบายใจและก็ปลอดภัย ถังขยะอัตโนมัติ ไม่ต้องเอามือไปสัมผัส ลดเชื้อโรคได้สบายมั่นใจได้ทุกวัน ขอแรงห่วงใยประชาชนมาใช้บริการ ห้องน้ำสำนักงานที่ดิน จังหวัดอุบลราชธานี
สบู่ล้างมือพร้อมให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ ถังรองรับมูลฝอยสะอาดมีฝาปิดอยู่ในสภาพดีไม่รั่วซึม ตั้งอยู่ในบริเวณอ่างล้างมือหรือบริเวณใกล้เคียง มีการระบายอากาศดีและไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บกักไม่รั่วแตกหรือชำรุด จัดให้มีการทำความสะอาดและระบบการควบคุมตรวจตราเป็นประจำ จัดให้มีส้วมนั่งราบสำหรับผู้พิการผู้สูงวัยหญิงตั้งครรภ์ประชาชนทั่วไปและออเจนเดอร์ ส้วมสาธารณะพร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ บริเวณที่ตั้งส้วมไม่อยู่ที่ลับตาเป็นห้องส้วมสำหรับชายหญิงโดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ประตูที่จับเปิดปิดและที่ล็อกด้านในสะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ พื้นห้องส้วมแห้ง แสงสว่างเพียงพอสามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ จัดสวนหย่อมหรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบห้องน้ำให้สะอาดไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง จัดที่นั่งสำหรับพักรอคอยในการใช้ห้องน้ำของประชาชนผู้มาใช้บริการ จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่นรถเข็น ร่ม การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรน้ำและพลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่า การใช้หลอดไฟประหยัดพลังงานหรือใช้พลังงานทางเลือกทดแทนการใช้ไฟฟ้า มีการจัดวางถังขยะได้อย่างเหมาะสมในทุกจุด กำหนดให้บริเวณห้องน้ำเป็นเขตปลอดบุหรี่ ทำป้ายรณรงค์เพื่อการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและความรู้แก่ประชาชน
แม่มีความรู้สึกว่าห้องน้ำนี่สะอาดสะอ้านดีแล้วก็น่าเข้า เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขอะนะมันบ่เห็นความสกปรก มันบ่เห็นความสกปรกบ่เห็นความน่าเกลียดเราก็สะอาดมีหม้องทิ้ง กระดาษแล้วก็มีกระดาษห้อยให้มีทุกอย่างสะอาดสะอ้านดีค่ะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี เรามีความมุ่งมั่นปรับปรุงและพัฒนาการบริการ เพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไป